อ๋อ ไงทวนๆ ครับ อ่ะ ทักทายสบายดี สวัสดีครับ SanMinifarm สวัสดีเด้อครับเด้อ ได้เวลาเมือแล้วมื้อนี้ จัดจักหน่อย ขึ้นทางแล้ว มื้อนี้ว่าสิจัดนี่เห็นพ่อเดชมากวนครับนะ ว่าสิจบเจือมาพ้อกันได้นะ พ้อพ่อเดชพอดี ไปก่อนแล้ว คุณฮะ เก็บรายละเอียดพ่อเดชจักหน่อย บ่ได้พ้อกันโดนครับนะ นี่ก็มากับพ่อทรายคือเก่า ตรงหนักๆ มีมีดกับม่วงครับนะ พ่อครัวหัวป่าครับนะ ไหวไหมครับเนี่ย เก็บนี่พร้อมครับเนี่ย มีกักพร้อมครับเนี่ย สร้างรายได้ บุ้ย มีสร้างรายได้พร้อมเนี่ย เก็บกักด้วย ได้ 10 กักวันนี้ ใส่กักขายครับนะ พายหลังเอนครับ โอ้ แต่มันลำบากแล้ววันนี้ก็บ่ต้องพายไปดึก พูด โอ้ เสียงควายพญาเผยครับ พ่อเผยครับ มาจากไหนนอนเนาะครับเนาะ โอ้ พูดครับ อยู่ไกลครับนะ เอ้ย สะพายแล้ว เวลาก็อยู่ น่าจะอยู่จัก 5 โมงแลงนี่ครับนะ เวลาประมาณ 5 โมงแลง เห็นไหม โอ้ ฮ้อนครับ มื้อนี้ฮ้อน เอามาสองมื้อครับ เสียงฟ้าฮ้องตึงอยู่คือเก่า เมื่อวานว่าแต่สิตกบ่ตกครับ มื้อนี้ก็สิทำนองขอนแก่น ทำนองสารคามคือเก่าแล้ว บ่มาแล้วครับ ร้อยเอ็ดนี่ ไปทางอื่นเฉย อู้ คือเศร้าเนาะบัดเนาะ ไอ้งัวซื่อคือเศร้าครับนะ ฮ้อน เอ้า บ่เห็นหินบ่ครับเนี่ย น้ำมูลก็ไหลบ่ น่าจะระบายเขื่อนอยู่นิดนึง เหมือนน้ำจะไหลหรือลมพัดนะ นี่ครับนะ ขอดอยู่ ถือว่าขอดระดับหนึ่งครับนะ นี่ครับ คุณครับ โน่นทราย โน่นหาดทรายเขาก็ยังมีคือเก่า แต่ว่ามีกรมชลว่าสิมาลอกครับนะ โครงการแจ้งมาแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิลอกยามใด ลอกมาเรื่อยๆครับนะ ประมาณ 200 กิโลครับนะ โดรนไปนำครับนะ แต่ว่าช่วงสะพานเนี่ยเพิ่นจะลอกฮอดไสบ่จักคือกันครับนะ โอ้ย เว้าเร็วก็บ่ทันครับ หาแจวบ่ทันครับ อากาศร้อน ตรงนี้ก็สะพานศรีลาภิรามนะครับนะ นี่ครับนะ สะพานมูล นี่ครับ ศรีลา สีสอเสือครับ โอ้ ลงผิดอยู่เรื่อยครับนะ นี่ครับ พู้นครับ ทันพ่อเดชบ่ล่ะครับ โอ้ พ่อเดชย่างนำเลย ปกติก็ต้องมีจักรยานนะครับนะ จักรยานคนจน แต่ว่ามีงัวน้อยครับนะ เห็นงัวน้อยเพิ่นแล่นหน้าแล่นหน้าแล่นหลัง ลงคลองลงหยังไปซั่นกัน คันจอดรถก็เป็น จอดได้ลงไปไล่ได้จอดก็เป็นลำบากแน่ครับนะ ก็น่าจะรอจักหน่อยครับนะ อีกจักหน่อยต้องใช้ แต่หน้าฝนจริงๆ ต้องใช้ครับ เพราะเวลาเพิ่นหาวเพิ่นหยังนะครับ ฝนลง เพิ่นตื่นสิได้ลัดครับ พู้น ด้านล่างครับนะ ทางใต้สะพานครับ น้ำเขียวครับ น้ำอยู่โตครับ บ่ไหลครับ แสดงว่าตันเขื่อนครับนะ ตันเขื่อนเรียบร้อย เขื่อนปากมูลศรีสะเกษพู้นละครับนะ ถนนด้านล่างครับนะ ลงใต้สะพานครับ ที่พักผ่อนหย่อนใจหน้าร้อนครับนะ กินข้าวป่ามาเล่นน้ำมูลครับนะ ใต้สะพานนี่เป็นเนินที่เยี่ยมครับนะ ทุกปีไว้พักผ่อนครับนะ ของชาวบ้านแล้วก็ของหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านบริเวณหมู่บ้านใกล้เคียงครับเนาะ มาแต่ไหนก็มาพักผ่อนกันได้ครับนะ ลงมีทางลงอย่างดีครับเนาะ กินข้าวป่าไป มากินข้าวป่า มาเล่นน้ำเล่นหยังไป หาดด้านล่างก็ใช้ได้อยู่ครับเนาะ มีทรายก็มี จะได้ฮอดไสครับ โทรศัพท์เราร้อนแล้วครับเนาะ มันร้อนมือแล้วครับนะ นำพ่อเดชทันบ่ มื้อนี้ก็ถือว่าอิ่มใช้ได้อยู่ครับนะ ระดับหนึ่ง หญ้าก็เริ่มแห้งไปแล้ว สิว่าจั่งใดนะครับ แล้งอีหลีครับนะ มันแล้งจริงๆ ปีนี้ครับนะ ปรากฏการณ์เอลนีโญบ่ครับนะ เอลนีโญคือหยังครับ ประมาณลานีญาบ่ ประมาณนี้ครับ <laughs> นะ ไปศึกษากันเอา ไปเอลนีโญกับลานีญาครับนะ มีท่วมกับแล้งสองอย่างนะครับนะ รู้สึกว่าปีนี้ประเทศไทยเราก็เจอหนักอยู่ นี่ครับ พ่อเดชเหลือจักตัว 2 4 6 8 10 12 13 อยู่ครับ ประมาณนี้ครับนะ 10 กว่าตัวครับนะ ผู้ใดไปก่อน พ่อเนียงไปแล้วครับ พ่อเนียงไปก่อนแล้ว โอ้โห ไปไสครับ ไปไสครับ ไปยังครับ ฮะ ปากนอก นี่ก็มีงัวครับนะ เพื่อนรอน เพื่อนฮ้อนนะครับนะ ฮอนแฮกนะ นี่ก็มีงัวคือกัน มาหาตัดหญ้าครับนะ ทางนู่น นี่ก็มีคนตัดอยู่ครับนะ ผู้ใดมาตัดบ่รู้ครับนะ ด้านนู่นครับ พ่อเดชไปไวๆ แล้วพ่อเดช มันมีจักรยานครับนะ ขี่ไปดักหน้าไทยนะ ปัญหาตรงนี้ก็จะมีข้าวนาปังเพิ่นหว่านอีกแล้วครับนะ นี่สำคัญครับนะ ตรงนี้สำคัญ นี่ครับ กำลังขึ้นพอดี นี่ครับ ของปลัดครับนะ แม่พันธุ์ สูบน้ำใส่เรียบร้อย กำลังเขียวครับเนี่ย นี่ก็จะมีปัญหายามงัวแล่นงัวหยังมานี่ ลอยลงนี่นะครับนะ ยามงัวหาวมา ข้ามสะพานมานี่ก็แล่นลงเขาพอดีแบบนะ ปัญหาแรกเฮา บ่โดนเนี่ยน่าจะเอารถมาแล้วครับนะ ใกล้ฤดูฝนแล้ว ไป เห็นบ่ครับ เตรียมลงครับ ไม่ต้องมอง นี่ไปบ่ทันนะครับนะ สิเห็นแต่ท้ายพ่อเดช